สวัสดีค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆ ขอบคุณกัลยาณมิตรที่ดีเข้ามารับชมในคลิปนะคะ เข้ามาติดตามก็ขอบคุณมากๆเลย ที่เข้ามารับชมเข้ามาติดตามค่าครูให้แม่หมอนะคะ วันนี้เราจะมาถามไพ่นะคะว่า เอ่อมีเรื่องอะไรที่เราจะต้องรู้ไหมคะ ที่จริงแม่หมอก็อธิษฐานแล้วแหละ แต่ไม่ได้ตั้งหัวข้อนะคะ อธิษฐานขอพลังงานจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์นะคะ แล้วก็ขออนุญาตเจ้าเกณฑ์ดวงชะตาผู้ที่เข้ามารับชมด้วยนะ มีอะไรก็ผิดพลาดประการใดก็อภัยอโหสิกรรมนะคะ อ่า มาดูนะคะว่า มีเรื่องอะไรที่เราต้องรู้ไหม สี่เหรียญนะคะ สี่เหรียญ หนึ่งถ้วย โอ้โห โชคดีอะไรจะขนาดนั้น โชคดีจังเลยนะคะ หกดาบนะคะ สองเหรียญ เก้าเหรียญนะ สี่ไม้นะคะ อ๋อ คุณเดินมาจากอะไรบางอย่าง หรือว่าคุณจากมากับอะไรบางอย่างที่มันเป็นความทุกข์ความเศร้าอะนะ แต่การที่คุณเดินจากมาจากสิ่งนั้นน่ะ ทำให้คุณได้พบกับสิ่งที่มีความมั่นคง พลังงานดีๆ สิ่งที่คุณมีความโชคดี โดยเฉพาะในเรื่องการเงินนะ การเงินของคุณสี่เหรียญเนี่ย คุณกอดเก็บเหรียญของคุณ เหรียญของคุณนี่คือเงินนะคะ ทรัพย์สมบัติของคุณที่คุณเก็บกอดไว้เนี่ย มันมีค่าสำหรับคุณมาก แล้วก็คุณก็ค่อนข้างจะหวงหวงแหน เอ่อ ทรัพย์สินคุณมาก แล้วก็คุณค่อนข้างจะเป็นคนที่แบบ เอ่อ รู้จักเก็บออม รู้จักใช้ รู้จักประหยัดนะ รู้จักกิน รู้จักใช้นะคะ แต่ในเร็วๆเนี่ย ความโชคดีของคุณยังไม่จบ แค่ แค่เหรียญนะคะ ในเร็วๆนี้คุณอาจจะได้พบอะไรใหม่ๆดีๆ ทำให้คุณได้ชื่นใจ ทำให้คุณได้มีความสุข ทำให้คุณได้ยิ้มกว้าง มันคือรางวัล คือความโชคดีอะไรบางอย่าง ถ้าเป็น energy ก็ในเรื่องความรู้สึกความ ความรักด้วย energy ที่ดีๆ ที่เข้ามาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ประทานพรให้คุณนะคะ เป็น energy ที่มีพลังงานที่สูงที่คุณได้รับมานะ อืม อาจจะเป็นเรื่องของครอบครัวนะคะ อยู่ๆคุณอาจจะได้มีครอบครัว ด้วยความที่คุณเป็นคนโสดนะ พลังงานคนโสด คนธาตุดินนะคะ ธาตุดิน มังกรพฤษภกันนะ พลังงานคนโสด หรือว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยสนใจในความรัก เป็นคนที่มีความมั่นคง มีความสุขอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง คุณมีความสุขแน่ละค่ะ เพราะว่าคุณน่ะมีความสุขกับเรื่องการเงินของคุณ กับเรื่องความมั่นคงของคุณนะ คุณสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเอง โดยไม่ต้องแบบ ไม่ต้องพึ่งพาใคร คุณมีความสุขอยู่ในที่ที่ของคุณเอง บางคนอาจจะเป็นคนที่รวยเงียบๆด้วยก็ได้ อ รวยแบบไม่กระโตกกระตากนะ คุณเก็บกอดเงินของคุณอย่างดี พลังงานคนโสดก็มานะคะ คนโสดที่ พอใจกับตัวเอง พอใจกับสถานะความเป็นอยู่ของตัวเอง รู้คุณค่าของตัวเอง เป็นคนที่มีคุณค่า เป็นคนที่แบบมีความสุขกับธรรมชาติ มีความสุขกับสิ่งที่คุณมีสิ่งที่คุณเป็นนะ ธรรมชาติเขียวชอุ่ม ใบไม้ใบหญ้า เพื่อนสัตว์สาราน้อยใหญ่ของคุณ แล้วก็ความมั่งคั่งมั่นคงของคุณ คุณมีความสุขแล้วนะคะ แต่ใครจะไปรู้ล่ะคะ อยู่ๆอาจจะมีใครก็ไม่รู้ เข้ามาตกหลุมรักคุณ ขอคุณแต่งงานก็ได้นะ เนี่ย ถือช่อดอกไม้ทั้งคู่เลยนะคะ และไพ่ถ้วยเนี่ย คือเป็นพลังงานถ้วยจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เหมือนความรักครั้งนี้อาจจะเป็นความรักที่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งมาเซอร์ไพรส์คุณก็ได้นะ โอ้ดีจังเลยนะคะ พลังงานดีๆทั้งนั้นเลยนะ หลังจากที่คุณผ่านพ้นจากอุปสรรคผ่านพ้นจาก ความทุกข์ความเศร้านะคะ เป็นความทุกข์ความเศร้าที่คุณเคยผ่านมาที่คุณ ออกจากตรงนั้นมาได้นะ ก็ไม่รู้ว่าคุณไปเจอกับอะไรมานะ เพราะว่าที่ผ่านมาคุณอาจจะเจอมาไม่น้อยไม่น้อยเหมือนกันเลยนะ อาจจะเจอมาหนักเลยอะที่แบบ หกดาบที่ปักที่ที่ตัวของคุณที่หลังของคุณเนี่ย คุณได้ผ่านพ้นช่วงนี้มาแล้วนะ ก็ เป็นอะไรที่ พ้นเคราะห์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัย หมดเวรหมดกรรมกันเสียทีนะ พลังงานใหม่ๆมาแล้วนะคะ สองเหรียญเนี่ยมันเป็นอะไรที่ ชีวิตคุณเริ่มจะ มีความ balance ที่ คุณสามารถบริบริหารจัดการชีวิตของคุณได้อย่าง ไม่ต้องหวาดกลัวอะไรอีกแล้วนะคะ การที่คุณเดินออกมาจากสิ่งที่ไม่ดีนะอาจจะเป็นเรื่องของการเงินหรือเปล่าไม่แน่ใจ เพราะว่า เรื่องการเงินที่ มันยัง ขัดสนเมื่อก่อนนะนะ การเงินที่ขัดสน อพอคุณผ่านตรงนั้นผ่านช่วงตรงนั้นมา คุณได้มีความโชคดีในเรื่องการเงินเป็นคนที่มีเงินเก็บนะ เงินเข้ามารัวๆมีเงินเก็บแล้วอยู่ๆเซอร์ไพรส์ของคุณอีกคุณอาจจะมีใครเข้ามาขอคุณเป็นครอบครัวก็ได้นะจากที่กำลังโสดๆอยู่ดีๆ กำลังเริงร่ากับความโสดของตัวเองกำลังมีความสุขอยู่ในที่ที่ของตัวเองไม่นึกไม่ฝันเลยนะว่าจะอยู่ๆก็มีใครก็ไม่รู้เข้ามาปุ๊บปั๊บกระทันหันเจอปุ๊บขอแต่งงานปั๊บเจอปุ๊บขอมั่นหมายปั๊บเลยเจอปุ๊บก็ขอเป็นครอบครัว ด้วยเลยอะไรประมาณเนี้ยเพราะมันเป็นเซอร์ไพรส์จากสวรรค์นะคะ เออ ว่ายังไงอีกคะเนี่ย คนเข้ามาอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณนะคะ อ่า อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่า เขาพร้อมที่จะมายื่นถ้วยให้คุณยื่นความรู้สึกดีๆให้คุณแล้วนะคะ เขาอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำนะ หรือหรือว่าอาจจะสลับพลังงานกันได้ คุณผู้หญิงอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำคุณผู้ชายอาจจะเป็นชาวธาตุดินนะคะ เพราะว่าตัวตนของคุณคือธาตุดินคุณผู้ชายนะ คุณผู้หญิงก็อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำที่ดินดินแล้วก็ชาวธาตุดินเหมือนกัน อ่า The World พบจุด พบจุดความอุดมสมบูรณ์ สิ่งที่คุณปรารถนา สิ่งที่คุณอยากมี สิ่งที่คุณอยากเจอ คุณได้พบมันแล้วนะคะ มันเป็นความสุขความอุดมสมบูรณ์ ความที่ต้องไม่ไม่ต้องไปดิ้นรนไม่ต้องไปเสาะหาอะไรอีกแล้วอ่ะ คุณจะได้พบทั้งความมั่งคั่งมั่นคง ความรัก เนี่ย ความรักที่อยู่ๆก็มีใครก็ไม่รู้เข้ามา มอบรักให้คุณ มาขอคุณแต่งงาน มาขอคุณเป็นครอบครัวเนี่ย จนคุณได้พบจุดความอุดมสมบูรณ์ในครั้งนี้นะคะ คุณผู้ชายคุณก็อาจจะได้เจอคุณผู้หญิงที่เป็นเก้าเหรียญนะคะ เธอเป็นคนที่มีความมั่งคั่งมั่นคงในตัวเอง เป็นคนที่มีความสุขอยู่ในที่ที่ของตัวเอง เป็นคนโสดที่สวยและรวยมาก แล้วก็เป็นคนที่มีความอุดมสมบูรณ์ เป็นคนที่มีคุณค่าในตัวเองนะคะ อ่า เนี่ยไพ่ความมั่นคงนะคะ มีช่อ ทั้งคู่ได้ถือช่อดอกไม้นะคะ หมายถึงการแต่งงาน สีไม้เนี่ยก็คือความมั่นคง เลขสิบเอ็ดนะคะ หมายถึงความมั่นคงนะ ได้พบจุดความอุดมสมบูรณ์นะคะ ไพ่ The World คือความอุดมสมบูรณ์นะ อืม ดีมากเลยนะคะ Energy นี้ ก็ อ่า ยินดีมากๆเลยนะคะ ยินดีด้วยนะ แล้วก็ขอให้คุณประสบผลสำเร็จในเรื่องความรักนะ ใครที่กำลังรอความรักอยู่ก็ยินดีด้วยนะคะ มีความสุขกับในความรักครั้งนี้ รอรับการเซอร์ไพรส์หรือไม่ก็ ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ไม่เห็นนะคะ จะได้รับเซอร์ไพรส์นะคะ เพราะมันเป็นเซอร์ไพรส์จากจักรวาลจากสวรรค์นะคะ ยินดีด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ